จากกันมาตั้งโอ้โหไม่รู้กี่ปีแต่เล็กๆยังอุ้มอยู่เลยครับ
อ๋อเหรอ
ครับ กลับมาจากทำงานก็มาถึงก็ไม่เห็นเมียเห็นลูกอะ
อ๋อ
กลับไป
เหรอ อ๋อแม่เขาพาไปอย่างเงี้ยเหรอ
ช่วงนั้นอยู่พระราม6อยู่ครับ
อ๋อ ลูกชื่ออะไร
อยู่ ชื่อเอกครับตั้งชื่อว่าเอก
ใช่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 
นามสกุลอินพเนา
ดีนวลพะเนา
ครับ
ถูกต้องแล้วโอ้เกิดอะไรขึ้นพ่อเล่าให้เต้ยฟังอีกทีได้ไหมครับ
เอกลักษณ์ครับ นะ
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพลัดพรากกับลูกชายเล่าให้ฟังอีกที
ผมก็ไม่รู้สาเหตุมันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ยังเป็นหนุ่มอยู่
อืม
ก็อยู่ด้วยกันมาก็มีลูกด้วยกันก็ กลับไปบ้านเขาทีนึงกลับมา ที่ผมกลับมาปั๊บเนี่ยผมมาทีหลังเขามาคลอดลูกก่อน คลอดลูกอยู่ที่พระรามหก
ไปบ้านเขาทีนึงที่บุรีรัมย์อะนะ
ครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้ก็จำไม่ได้ครับตั้งแต่นานแล้วนะ
โอ้ครับผม
ไปไม่ถูก
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้